Yeah.
Make it, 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 make it,
Yep.
make it.
ภาคใหม่ไม่ได้ไปนอกโลกแต่ไปยะราแทน ยะรานะครับไม่ใช่ยะลาของไทย และเวลานี้ก็เหลือเวลาอีกเดือนกว่าๆก่อนที่เราจะได้สัมผัส Far Cry 6 เกม Open World First Person Shooter ขวัญใจหลายคน รวมทั้งผมเองด้วย และล่าสุดทีมงาน GamingDose ก็เพิ่งได้มีโอกาสลองเล่นเองกับมือ และขอบอกเลยว่าถ้าใครเป็นแฟน Far Cry อยู่แล้ว เตรียมเสียเงินให้กับภาคนี้ได้เลยครับ เนื้อหาของภาคนี้จะอยู่ในหมู่เกาะยะรา ประเทศสมมุติที่ได้แรงบันดาลใจมาจากคิวบา ณ เวลานี้ยะรากำลังตกอยู่ในอำนาจเผด็จการอย่างเต็มรูปแบบ โดยมีผู้นำคือแอนเทน คาสเตโล ส่วนเราจะรับบทเป็นดานี่โรฮาส นักสู้ปลดแอกที่ต้องหาทางโค่นล้มระบบโสโครก และทวงเสรีภาพของประชาชนคืนมา อิน เป็นการเปลี่ยนจากในภาค 5 ที่เราเป็นตัวละครใบ้ไม่มีชื่อ คราวนี้เราจะกลับมาเป็นแบบเดิม เป็นตัวเอกที่มีชื่อแล้วก็มีเสียงพูด แต่เราก็ยังเลือกเพศได้เหมือนในภาค 5 ถ้าเราอยากให้ดานี่โรฮาสเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามใจเลย ส่วนใครที่เคยผ่าน Far Cry ภาคก่อนๆดีไซน์ของภาคนี้ก็ยังมาในรูปแบบเดิม คุณจะได้สำรวจพื้นที่ขนาดใหญ่ที่มีทั้ง mission หลักกับ mission เสริม มีการปลดอาวุธใหม่ มีการอัปเกรดพลังหลายแบบ มีระบบการยิงที่ดุดัน พร้อมกับท่า takedown โหดๆ ง่ายๆ คือใครเล่นภาคก่อนมาแล้ว พอจับภาคนี้ก็เล่นเป็นเลย แต่ศัตรูของภาคนี้จะโหดมากขึ้น นอกจากศัตรูชุดเดิมที่เราเคยเจอมาในภาคก่อน คราวนี้มันจะมีชนิดมีรูปแบบที่เยอะกว่านั้น แต่ละตัวจะต้องใช้แท็กติกใช้อาวุธที่เหมาะสม อย่างศัตรูที่ใส่ชุดกันสารพิษ พวกนี้ก็จะไม่แพ้อาวุธประเภทแก๊สทำให้การปลดของใหม่การเลือกอาวุธติดตัว มันจะทำให้เราต้องคิดมากขึ้น แต่อาวุธของเราก็เยอะขึ้นเหมือนกัน ปืนทุกกระบอกสามารถปรับแต่งได้หลายรูปแบบ และเราสามารถ craft กระสุนชนิดพิเศษได้ด้วย อย่างกระสุนเจาะเกราะกระสุน Hollow Point ที่แบบยิงศัตรูไม่มีเกราะจะเจ็บกว่าเดิม หรือพวกกระสุนไฟกระสุนระเบิดอย่างนี้ก็มีเหมือนกัน ของแต่งปืนในภาคนี้จะไม่ได้จากการซื้ออย่างเดียว เราสามารถ craft มันขึ้นมา แถมมีการใส่ perk ให้กับอาวุธ ซึ่งนี่คือระบบใหม่ของภาคนี้เลย คือพวก item อาวุธของแต่งตัวที่เราใส่ได้ มันจะมี skill มีโบนัสที่มากับของชิ้นนั้น อย่างแบบถ้าเราใส่ของอันนี้ เราก็จะได้ perk ที่ทำให้เราทนกระสุนเจาะเกราะ หรือทำให้เราได้ของเยอะขึ้นเวลาที่ loot ศพ เปลี่ยนจากการปลดล็อกไปทีละอย่างกลายเป็นการเลือกใส่ของที่ติด skill จะแต่ง loadout แบบไหนก็อยู่ที่สไตล์ของเราเอง แล้วเวลาอยู่ในฉาก cutscene หรือว่าเป็นช่วงที่เล่นแบบมุมมองบุคคลที่ 3 เราก็จะเห็นชุดแบบที่เราใส่ด้วย ในเมื่อพูดถึง cutscene นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ภาคนี้จะมีสีสันกว่าเมื่อก่อน แทบทุกภาคที่ผ่านมายกเว้น Far Cry ภาคแรก เราจะเห็น cutscene อยู่ในมุม First Person ตลอด และต่อให้ตัวเอกมีบทพูด มันก็ไม่ได้เข้มข้นอะไรมากทำให้ตัวเอกของ Far Cry จะเป็นตัวละครที่โดนลืมได้ง่ายมาก แต่ไม่ใช่กับ Far Cry 6 ในภาคนี้ฉาก cutscene จะเป็นแบบ Third Person Cinematic คล้ายๆกับ Assassin's Creed ทำให้เราได้เห็นบทบาทของตัวเอกเยอะกว่าที่ผ่านมา ไม่โดนตัวละครอื่นแย่งซีนละ แต่ถ้าใครคิดถึงเฮิร์กคิดถึงคู่หูที่เป็นคน เสียใจด้วยครับ ภาคนี้ตัดทิ้งหมดเลย คู่หูของเราจะมีแต่สัตว์อย่างเดียว สัตว์ที่เราเลือกมาได้จะมีทั้งหมด 5 ตัว แต่ตอนที่เราลองเล่นเราลองแค่ 3 ตัวนะครับ อีก 2 ตัวยังไม่ได้เห็น ที่เราได้ลองก็มีพี่เคโกโป ไก่โต้งชิชารอน ใช่ครับ ภาคนี้เราเอาไก่ไปลุยได้ แล้วก็ชอริโซไส้กรอกติดล้อหรือเจ้าหมาดัชชุนที่เราได้เห็นกันแล้วใน trailer แต่ละตัวก็จะมี skill ตามรูปแบบของตัวเอง ที่เราต้องปลดล็อกด้วยการทำ challenge แต่การสำรวจฉากในภาคนี้จะสำคัญกว่าเดิม คือมันก็ยังเป็นระบบเดิม เปิดแผนที่หาฐานศัตรู หาอะไรทำไปเรื่อยๆ แต่ในภาคนี้คุณต้องหาทรัพยากรไว้ด้วย เพราะคุณต้องใช้มันในการอัปเกรดอาวุธ อัปเกรดฐานหลัก แต่ไม่ต้องกลัวว่าจะเห็นฉากเดิมจนเบื่อ ในเรื่องของสภาพแวดล้อม นี่คือจุดที่เราชอบภาคนี้ที่สุดเลย มันไม่เหมือนกับที่ผ่านมาที่แบบเกมเซตอยู่ที่ไหน บรรยากาศของทั้งเกมก็เป็นแบบเดียวกัน ยาราของ Far Cry 6 จะมีพื้นที่หลากหลายกว่านั้น มีทั้งเขตป่า เขตเมือง เขตทะเล พร้อมกับขนาดที่ใหญ่แบบจะเอาภาค 3 4 5 มารวมกัน แต่ความแหวกแนวยังไม่จบแค่นี้ Far Cry 6 จะมีอาวุธใหม่เพิ่มมาอีก 2 แบบ อย่างแรกคือ Resolver Weapon มันคืออาวุธที่สร้างจากของเหลือใช้ เอามาประดิษฐ์จนกลายเป็นปืน คล้ายๆกับปืนยิงใบเลื่อยใน Far Cry New Dawn แต่ใน Far Cry 6 มันจะเยอะกว่านั้น ที่เราได้เห็นก็มีปืนไฟ ลูกซองติดโล่ ปืนยิงตะปู ปืนยิงฉมวก คือเป็นอาวุธในสไตล์แบบกองกำลังชาวบ้านต้องหาทุกอย่างมาสู้ กับอาวุธอีกอย่างหนึ่งที่แบบอันนี้คือเข้าขั้นหลุดโลกไปเลย มันคืออาวุธแบบ Supremo การใช้งานก็จะคล้ายๆกับการกดท่า Ultimate เราต้องชาร์จพลังด้วยการฆ่าศัตรู พอมันเต็มหลอดเราถึงจะกดใช้ได้ Supremo จะมีหลายรูปแบบ มีการปล่อยจรวดเป็นชุด ปล่อยคลื่นไฟฟ้า หรือว่ายิงไฟออกมาโจมตีศัตรูรอบตัว คือถึงภาคนี้จะยังไม่ออกไปนอกโลก แต่ก็มีไอเนี่ยแหละครับที่บ้าหลุดโลกไปแล้ว จากประสบการณ์ที่เราได้เล่นเต็มๆ 4 ชั่วโมง ก็ต้องขอบอกเลยว่า Far Cry 6 คือทุกอย่างที่แฟนๆ ต้องการ พวกเอกลักษณ์เดิมของ Far Cry ก็ยังอยู่ครบ แถมดีกว่าเดิมแล้วก็ใหญ่กว่าเดิมด้วย มีการแต่ง skill ด้วยการใส่ไอเทม การอัปเกรดฐานทัพที่สานต่อมาจาก Far Cry New Dawn และก็ความท้าทายที่สูงขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นสายลอบเร้นไล่แทงทีละตัว หรือบู๊แหลกแบบระเบิดภูเขาเผาใบกระท่อม คุณก็ต้องรู้จักศัตรู รู้จักการเปลี่ยนแท็กติก และใช้อาวุธให้เหมาะ คือดูจากระบบกับขนาดของภาคนี้ เป็นไปได้เลยว่าใครที่ชอบภาคก่อนๆอยู่แล้ว พอได้เล่นภาคนี้สงสัยจะติดแบบเสียผู้เสียคน แต่คุณภาพในเกมเต็มจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดจริง ๆ หรือเปล่า เอาไว้ให้ผมได้ลองรีวิวกันแล้วกัน Far Cry 6 จะวางจำหน่ายในวันที่ 7 ตุลาคม 2021 ทั้งบน PlayStation 4 PlayStation 5 Xbox One Xbox Series X และบนเครื่อง PC